พบกับงานติดตั้งถังกรองน้ำใช้ภายในบ้านนะครับ วันนี้หน้างานอยู่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
วันนี้เรามีงานติดตั้งที่อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เป็นงานติดตั้งระบบกรองน้ำใช้ภายในบ้าน พร้อมวางระบบประปา หน้างานลูกค้าใช้เป็นน้ำประปาส่วนภูมิภาค พบปัญหาน้ำมีคราบตะกรัน มีกลิ่น มีคราบหินปูนและสารเคมี วันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นชุดโปรโมชั่นถังกรองขนาด ยี่สิบห้า ลิตรจำนวน สอง ถัง เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว ถังใบที่ หนึ่ง บรรจุสารกรองแมงกานีส และสารกรองคาร์บอน ซึ่งทำหน้าที่กรองสารแขวนลอย ตะกอนแดง สนิม กลิ่น สี และสารเคมีปนเปื้อน ถังใบที่ สอง บรรจุสารกรองเรซิน ช่วยเรื่องความกระด้างของน้ำ คราบหินปูน และแคลเซียมในน้ำทางเรามีบริการดูแลเกี่ยวกับระบบน้ำครบวงจร เริ่มตั้งแต่ออกแบบระบบ ติดตั้งระบบกรองน้ำใช้ภายในบ้าน ไปจนถึงระบบโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เปลี่ยนถ่ายสารกรองน้ำทุกชนิด จำหน่ายอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำทุกชนิด ทางเรายินดีให้คำแนะนำเบื้องต้น โดยไม่คิดค่าบริการ ด้วยทีมช่างที่มากประสบการณ์กว่าร้อยงานติดตั้งในหลายจังหวัด สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นใหม่ๆจากทาง PremiumDrinks ได้หลากหลายช่องทาง ทั้ง Facebook บริษัท PremiumDrinks จำกัด และรับชมคลิปงานติดตั้งต่างๆ ได้ทาง Channel YouTube PremiumDrinks
สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ พรีเมียมดริงก์สโตร์ ดอท คอม ช็อปเลย